ก็เอา ครับก็เชิญนะครับ ตัวนี้ยกออกก่อนครับ นะครับจะได้มีคิว จะได้เป็นแถวนะครับ ครับผมขออนุญาต ครับ นี่แหละครับเป็นประเพณีผู้ไทยเฮา ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับมาจากทางเรือเฮากับผูกข้อต่อแขนเอานะครับเป็น พี่เป็นน้อง
พิธีผูก บายศรีสู่ขวัญนะคะ
ความผูกพัน สายใยจิตใจจะโน้มเหนี่ยวกันอยู่ที่สายไฟสายแห่นี้นะครับของผู้ไทยเฮา นะครับ สืบสานกันมาตั้งแต่ผู้เฒ่า ลุงลูกรุ่นหลานเฮานะครับมา เนาะใช้เสื้อแหงใช้เสื้อแหง ท่านโทษนะครับ ครับ ใส่นั้นมันด้วย ได้หรือเปล่า ครับ นี่ถ้าแม่เป็นสาบนี่แห้งม้วนกว่านี้เด้อนี่เด้อ นะครับได้หรือเปล่า แยกเดียวปันเดียวไปนะครับ ไฟนี้เป็นไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านได้พูดเห็นบุเรนี่ไฟมีขึ้นห้อยบ้านจะป่าก็ลอกเบิ่งแล้ววะ นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นพิธี ผูกข้อต่อแขนนะครับก็นะครับแล้วจากพิธีต่อไปก็เป็นพิธีบวงสรวงนะครับเรียกพิธีฝ่ายทางพราหมณ์นะครับ เสร็จจากพิธีทางพราหมณ์นะครับเรา ก็จะนะครับทำการแห่นะครับฟ้อนกลองยาวนะ เปิดป้าย เสาธง เสาธงของโรงเรียน ทางท่านปีเตอร์หรือว่าท่านกมล พุทธซ้อนผู้สนับสนุนนะครับให้มานะครับให้ทุนมา สร้างให้โรงเรียนนะครับเพื่อนก็ถือว่าสุดยอดนะครับวัดโรงเรียนนะครับเพื่อนกับนะครับบ้านก็คือ ยาแน่นถามอยู่เบิร์ดเด้อ นะครับบ้านก็คือชุมชนของเรานะครับทั้งสองหมู่นะครับ นะครับวัดนะครับก็วัดก็คือทางศาสนาที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราให้ได้มาที่นะที่วัดศรีสำราญของเรานี้นะครับวัดศรีสำราญนี้เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับเป็นคู่บ้านนะครับคู่บ้านของจำปาดงมานะครับนะ นะครับแล้วโรงเรียนที่นี้นะครับโรงเรียนนี่โรงเรียนบ้านจำปาดงนี่ในตำบล กุลคำหรือว่า ก่อนหน้านี้เป็นตำบลคูสะคาม นะครับอำเภอวานอนนะครับได้โรงเรียนบ้านจำปาดงเป็นโรงเรียนแห่งแรกนะครับของอำเภอเลยนะครับนอกจากหนึ่งก็คืออยู่อำเภอนะครับขยายออกมานะครับ
แม่นค่ะ แม่น
ครับอยู่ทางบ้านจำปานะครับแม้แต่
สวยค่ะ
น้ำประปาบ้านจำปานี่ นะครับจะมีหอทางนะครับจะเข้านะครับเพื่อนน้องฝรั่งนะครับฝรั่งเพื่อนมาเอ็ดมาสร้างเธอ บ้านจำปากันได้ก่อนหมู่นะครับมันเป็นหอทางน้ำอยู่นะครับแล้วก็เป็นช้าง น้ำช้างนะครับช้างหลวง นะครับนะตามประวัติของบ้านจำปานะครับก็อยู่จะเข้า สร้างกุ๊กวงนะครับสร้างกุ๊กวงทางไปวัดน้อยของซอยนะครับเลี้ยงพี่น้องชาวตำบลกุลคำตำบลคูสะคามอินแปลง วานอนนิวาสนะครับแต่เก้าน้ำแห้งอยู่แถวอำเภอวานอนนะครับเพื่อนกับมาสูบเอาน้ำอยู่สร้างกุ๊กวงเขาเลี้ยงไปใช้นะครับไปใช้ไปบริการที่นี่พ่อแม่พี่น้องนะครับแต่เก้านะครับแต่เก้า ทุกวันนี้นะครับก็ความเจริญรุ่งเรือง นะครับน้ำประปาน้ำอะไรก็สะดวกขึ้นมานะครับเราผู้ ลูกหลานเราก็อาจจะไม่รู้ว่า บ้านจำปามาได้ใส่เลยนะครับนะ บ้านจำปาเฮานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่พอสมควรนะครับ เป็นบ้านผู้ไทยนะครับเป็นบ้านผู้ไทย นะครับของอำเภอวานอนนะครับตามที่ สอบถามมานะครับบ้านจำปาเป็นบ้านผู้ไทยของอำเภอวานอนมีที่เดียวนะครับแล้วก็หลังจากห้างมานะครับก็มีหลายหมู่บ้านอยู่ นะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับที่ผมต้องเอาเป็นภาษาผู้ไทยเนี่ยนะครับหูบ้างมีหูบ้างก็ขออภัยนะครับนะแล้วก็ลูกหลานบ้านจำปาเฮานะครับไปได้ทิพย์ได้ดี อยู่บ้านไกลบ้านไกลมานะครับหลายคู่หลายคนนะครับอย่างที่มานี้นะครับทุกวันนี้นะครับ FC ต่างๆหูทิพย์ตาทิพย์ไปแล้ว สมัยแต่เก้าแท้เฮาหาว่าสันอัน เรือ อัน เล็กไหลบอก เล็กไหลก็คงไม่ได้แล้วเล็กไหลก็ดีนะอยู่บ้านเฮาอยู่ในประเทศไทยและโลกไม่ได้แล้วเล็กไหลเฮาไม่ต้องไปหาบอลอื่น นะครับเล็กไหลหูทิพย์ตาทิพย์ ได้หมดนะครับได้แล้วผมมือนะครับอย่างที่ ถ้าเราผู้เชื่อมสะพานจิตใจดึงเลี้ยวกันเข้ามา อย่างที่ท่านปีเตอร์นะครับท่านกมลพุทธ ก็ด้วย YouTube ด้วยเทคโนโลยีนะครับมันสำคัญนะครับถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้จักคนทั้งโลกนะครับรู้จัก พี่น้องเรานะครับ เอาผู้อาวุโส แห่งบ้านจำปาดง ขอสักก่อนจะเข้าไป ท่านผู้ใหญ่คนแรกของวัดจำปาเดี๋ยวเอาพบปะอีกสักวันครับขอบคุณครับ
วันนี้ดีใจด้วย พร้อมกับ ดีใจด้วยกับเจ้าภาพ ซึ่งเป็นคน น้ำใจงาม ใจบุญด้วยสวยด้วยนะครับคุณณัฐกมล
อ๋อพี่รอมรับไปเลยไม่ต้องมองเลย
หรือพีเตอร์อะไรนะ คุณณัฐกมลพุทธซ้อน ที่ ได้มาเป็นเจ้าภาพ ในการ ถวาย องค์พระแม่ธรณีพร้อมทั้งเสาธง นะครับองค์พระแม่ธรณีก็ได้องค์ใหม่ องค์เก่าก็ชำรุด แล้วก็ซ่อมไม่ได้ ได้องค์ใหม่เป็นทองสำริด น้อยก็ค่าแต่มากก็น้อยใจ ก็ไม่น้อยนะ เกินครึ่งแสน องค์พระแม่ธรณีนะครับ แล้วก็เสาธงก็200,000พร้อมทุกอย่างนี้ก็ประมาณครึ่งล้านอย่างน้อยนะผมว่า ทั้ง ทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งทำบุญเลี้ยงพระ โต๊ะจีน มหรสพ กลองยาว ศาลาพระแม่ธรณีองค์พระแม่ธรณี พร้อม คณะ พ่อพราหมณ์ มีพราหมณ์หลวงด้วยวันนี้นะครับ แล้วก็มีขบวนฟ้อน แล้วก็ขบวน
การแขวนบายศรีเนาะ
กลองยาวนี่ก็ อันดับหนึ่งชนะเลิศที่หนึ่งของจังหวัดสกลนคร พอดีมาริสา ไปเจอที่งาน พระธาตุเชิงชุม เมื่อปีที่แล้ว ก็เลยไปเจอ
ขอบคุณด้วยนะคะ
ว่า
แข็งแรงนะคะ
กลองยาวคณะนี้สุดยอดนะสุดยอด หลังจากพิธีพราหมณ์เสร็จเรียบร้อยก็ อาจจะได้แห่ กลองยาวไป